เมนูไก่ผัดขิงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่กินง่าย กินได้ทุกเพศทุกวัย เมนูที่ช่วยเสริมภูมิต้านทาน แถมยังมีคุณค่าทางโภชนาการแบบแน่นจุกอีกด้วย เจ๊บอกเลยว่าทำขายก็ปัวปัง ทำทานที่บ้านก็ได้แบบอิ่มหนำทั้งครอบครัว พร้อมแล้วมาจดสูตรกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากหั่นเห็ดหูหนูขนาดตามชอบ หั่นต้นหอมเป็นท่อนประมาณ 1 นิ้ว หั่นแฉลบพริกแดง เรียบร้อยก็พร้อมผัดแล้วค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะใช้ไฟกลาง ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดไปเรื่อยๆจนกระเทียมมีสีเหลือง ตามด้วยเนื้อสะโพกไก่ อันนี้เจ๊บอกเลยนะว่าหั่นตามใจชอบได้เลย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะ ตามด้วยขิงซอย เห็ดหูหนู พริกชี้ฟ้าแดง ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง อาหารที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการแบบนี้ ไม่ปังตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูไก่ผัดขิง รสนัวกลมกล่อม ทานแล้วช่วยบำรุงร่างกาย โรยตกแต่งด้วยต้นหอมคือฟินเพิ่มไปอีก ทำขายหรือทำทานก็ครบเครื่อง เจ๊ขอตัวไปทานข้าวกับครอบครัวก่อนนะ อย่าลืมแชร์สูตรแล้วทำตามกันด้วยนะทุกคน
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ